ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอให้พวกเราตั้งใจ สู้ด้วยใจแล้ว ตั้งใจกันอีกนิดนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ
ฮะ
ขอบคุณมากสำหรับเกมวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ช่วยกันเล่น
จำไม่ได้
ไม่มี คนใดคนหนึ่งทีมก็อาจจะไม่ชนะวันนี้ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับผมขอให้ทุกคนตั้งมั่น
ฮะ ไม่ไม่มีไม่อะไรก็คุณแพ้จริงๆอ่ะ
นะครับ ขอให้คิดว่าทุกแมตช์ที่เราเล่นในรอบน็อกเอาท์คิดว่าเป็นนัดชิงนะครับ
นั่นแหละ
แล้วเราจะทำให้มันดีที่สุดขอบคุณมากครับ
นี่ของพี่ไม่ต้องชวน พี่จะขออย่างเดียว
พี่น้องจะพูดอะไรไหม
อ่ะพูดแล้วพ่อ
ไม่เอาพ่อไม่พูดพ่อเป็นคนเก็บบอล
ครับ
พี่โอ๊ตพี่
นะแล้วพบกันวันที่สิบสี่
ระวัง
อ่าเวลาเดี๋ยวพี่แจ้งอีกทีนะครับแล้วก็ทำตัวให้พร้อมนะครับ อ่าใครที่เฉยพี่เห็นบางคนนะพี่เห็นอะไรนะแต่พี่โอเคเราไปเล่นที่อื่นเราไปติดอะไรก็ตามแต่ว่าเวลาเล่นเนี่ยคือถามว่าเกมเนี้ยมันอาจจะสู้เทียบเท่าระดับที่เราเล่นไม่ได้ไม่นะแต่ว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันก็ต้องทำให้แข็งแรงนะครับตรงนี้ต้องต้องต้องเน้นเลยนะครับเพราะมันจะโชว์ศักยภาพของเราที่ว่าเอ้ยเราไปติดที่
คัลเลอร์เจ็บว่ะ แพ้
นะครับนะ เอาให้แข็งแรงแล้วก็มาสู้กันแล้วก็ เป้าหมายคิดว่าไม่น่าจะไกลนะครับนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ความกดดันแล้วมันเยอะวันนี้เรารู้ว่าความกดดันพวกเราเยอะเยอะมาก แต่เราก็แก้ความกดดันได้ได้ถึงก็โอเคแล้ว
เอมี่เอ็ดนัดละไปสิบนัดละ